80 โล100 โลเนี่ยเฮ้ยยกคนเดียวง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ยทุกคนดูดิเห็นไหมเอาขึ้นดึงเห็นไหมเอาลงปล่อยอ่ะเอาขึ้นดึงทั้งล้อทั้งแม็กทั้งโฟล์คลิฟต์แบบ manual นะทุกคนลองดูดิเนี่ย80กว่าโลเห็นไหมหรือแม้แต่คนเนี่ยเห็นไหมชักรอกขึ้นไม่ได้สบายคือน้ำหนักประมาณไม่เกิน100 โลเราคนเดียวเนี่ยแค่ดึงเชือกเนี่ยเห็นไหมเอาลงเอาขึ้นเห็นไหมเอาลงอันเนี้ยเขาเป็นรอกเหล็กทุกคนใช้แบบเชือก4เส้นแบบทดแรงนะคือน้ำหนักอ่ะเขาระบุมา1,000 กิโลกรัมแต่ผมเอามาทดลองแล้วเนี่ยคนคนเดียวนะที่จะยกของขึ้นไปได้แบบนี้ผมว่า100 กิโลกรัมเนี่ยกำลังดีดูตะขอดิโอ้โหเป็นเหล็กหนาๆแบบนี้นะแล้วเชือกที่เขาให้มาเนี่ยยาว 20 เมตรนะทุกคนเขาทำจากโพลีเอทิลีนก็คือเชือกที่ทนแรงดึงสูงพิเศษเลยและที่สำคัญอะเวลาเปียกน้ำเนี่ยเขาจะไม่ดูดซับน้ำฉะนั้นนะถ้าเปียกฝนนะเวลาเราไปใช้งานเนี่ยมันจะไม่ฝืดใครต้องการรอกเนี่ยเอาไว้ทุ่นแรงช่วยยกของขึ้นท้ายรถกระบะหรือว่าย้ายของใดๆก็แล้วแต่นะตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานเพราะว่าดูแลง่ายกดเข้าไปดูราคาโปรโมชั่นตรงนี้เลยครับ